ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันกัดแล้ว โอเค โอ้ โอ้โห งัดอีกทีหนึ่ง นเบะนะครับตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยได้ปลาสักตัวนะดู งอเลยตัวนี้ดูดิ ไอ้ยา อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดี FC นะทุกคนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมอีกทีนึงวันนี้นี่kita nak main ngai ike mi ike tume ngai ike we dah. Berapa hari ni kita mai tengok tahu nak boleh ke tak. Kalau tak boleh pun kena ngai juga eh. Sebab orang kita nak makan. ตกปลาเพื่อกินครับวันนี้พอดีว่า FC อยากกินปลาชะโด ดูสิ ว่าจะได้ไหม Let's go ลุยกันเลยมาชม โอเค มาครับ ลุยกับหมายในสวนยาง เป็นไม้อีกหมายหนึ่งหมายลึกลับนะครับ เข้ามานี่ประมาณ500กิโลไอ้500เมตรน่าจะได้นะ500กิโลบ้าบออะไร โอเคทุกคนมา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาตกปลาชะโดนะ มาดูซิว่ามันจะดุไหม หรือว่ามันจะเฉยๆคนนี้ โอเคเราทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วแต่เราก็ต้องตกปลาต่อครับ โอเค มา ได้เวลาบรรเลงเลยครับ นะทุกคน เป็นอะไรไม่รู้ ทำไมมันกัดเหยื่อยากมากเลย ลอง action ใจร้ายดูนะ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วมันกัดแล้ว โอเค โอ้ไม่อยู่เว้ย ยา โอเคนะทุกคน เมื่อตะกี้เราหลุดไปแล้วปลาช่อนหนึ่งตัวนะแต่เดี๋ยวเราเจอคอกชะโดครับถือว่างานเข้าครับทีนี้ โอเคได้สันนิ่งkita lucu dah ike weseko saat ni dah tapi kita temu pula ike tu ume tarik ni be ha eh dah Atau kita nak masuk aku pagar dah. Kita duk rasa dah hari ni kalau mari rasa pada ike sare. Oh. Atau kita kau tengok boleh kedak dah. Bila kita nak ke pagar dulu. Ke pagar dah sebab yang nan ni เขาปลูกอุปกรณ์เกษตรกรอยู่นะ เราต้องpagar โอเค เดี๋ยวจะมาชม ว่าจะได้หรือแห้ววันนี้ แต่ที่แน่ๆเราเจอคอกชะโดไปแล้วหนึ่งคอกนะ โอเค เป็น คอกแรกที่จะเป็น จัดไป let's go โอ้ กว่าจะผ่านได้ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆโอเค มาต่อใส่แค่คันนะไม่ต้องใส่กันสว่านเลยนะทุกคน มันอยู่ที่โลก ไปเลย ผมว่าน่าจะกัดนะเหยื่อนี้ โอ้ยอย่าเบละดิ อายุข้อประมาณ1 สัปดาห์นะ น่าจะได้ โอ้ย ตามมาถึงนี่เลย ใหญ่ใหญ่ใหญ่เว้ย ใหญ่เว้ย ใหญ่ใหญ่ครับ หวานเจี๊ยบเลย แต่ไม่รู้ว่าจะโดนไหมนะ ต้องดูก่อนนะ เหยื่อผิวน้ำมันไม่เอานะทุกคน โอเค โรยไป แค่โรย โอ้ย โอ้ย โอ้โหโดนได้ไงวะ ตัวนี้ เอาเรื่องเว้ย ต้องลงแล้วนะว่า โอเค ไม่รู้โดนตัวไหนมาครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นชะโดหรือว่า ช่อนนะ แต่ดึงเบรก เดี๋ยวผมจะลงไปนะทุกคน ต้องลงแล้วแหละงานนี้ เหนื่อยอะ งัดอีกทีนึง ยังอยู่ งัดอีกทีนึง ยังอยู่ยังอยู่ครับ ให้มันดึงไปก่อนนะ โอ้ ยังไม่รู้ว่ากี่กิโลนะครับ โอเค โอเคนะครับ ต้องลงไปแล้ว โอเค ไม่รู้ว่าลึกไหมนะครับ ต้องลงก่อนนะ โอ้ ใหญ่ซะด้วยครับ โอเค ตัวนี้มันต้องกล้าเลยครับ ลึกอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร ใหญ่ไหม โอ้ โอ้ เชี่ย ใหญ่เว้ย ว้าวเชี่ย ใหญ่เว้ย ว้าว ว้าว โอ้โห กี่โลวะเนี่ย ฮะ โอ้ ว้าว โอ้ สุดยอดครับ โอ้ สุดยอดเลยตัวนี้ โอ้ โห โหหลุดพอดีครับ โหหลุดพอดีครับ ไอ้ยา ฮู้ ดีนะครับทุกคน โห แสบจริงๆเลย โห พังไหม โหพังเลยครับ โห โหเสียดาย หลุดพอดี ฮ่า ดูเหยื่อดิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ดูทุกคนนี่ spinnerbait นะครับ งอเลย โห ไอตัวนี้ยังไม่เคยได้ปลาเลยนะ แต่เสียบมาวันนี้เคยได้แล้วครับ โอ้ กี่โลวะชะโดตัวนี้ ย่า สุดจริงครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใส่รองเท้าแตะก่อน ดูขานี่ ออกเลือดหมดแล้ว โอเคนะ สุดจริงครับตัวนี้ ดู ดูเลย ดูทางลงไปครับ ตัวนี้สุดจริงครับ มันกลับตรงนู้นนะเมื่อกี้ โอเค yes เราทำสำเร็จครับวันนี้ ไม่หลุดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน โอเคทุกคน วันนี้ครับนี่ครับ เหยื่อ spinnerbait นะครับตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยได้ปลาสักตัวนะดู งอเลยตัวนี้ดู ดูดิ ไอ้ยา โอเค ใส่ช็อตจะเป็นของ ช็อตลีดนะครับ50 ปอนด์ PE เป็นของ PE 4 50 ปอนด์เป็นของซามูไรนะครับนี่ Rock Curado DC นะครับร็อก6เอง โอเคคันจะเป็นของไบซันบลู 10-20 นะครับเดี๋ยวมาดูตัวปลา โอเคทุกคน เยอะ ดู ว้าว 5น่าจะมีครับตัวนี้ โอ้ดู ดู ดูครับ ตัวนี้น่าจะมี5นะ ดู โอ้ สุดยอดเลยครับตัวนี้ โอ้โห แรงดีมากเลย โอ้ ดีนะครับที่ทะลุ โอเคฝากด้วยนะ Abae infinity เรื่องชะโดนี่ไว้ใจอาเบนี่ครับ ครอบแรกของปีนี้ ทอฟฟี่เลย โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ปล่อยครับโอเค โอเคครับ ก็ต้องกลับก่อนนะถือว่าคุ้มแล้วแหละ โอเค ว่าอะไรโกมุสลานฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะทุกคนโอเค บ๊ายบายจุจุ